โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะวันนี้ทุกคนกลับมาอยู่ในรายการของ Knight of Star นะครับในวันนี้ทุกคนกลับมาอยู่ในเกมของ Steel and Flesh อีกครั้งหนึ่งนะครับจากตอนที่แล้วนะครับเราได้ทำการนะครับไล่ตีโจรแล้วก็ วิ่งไปทั่วนะครับจากในแผนที่เนาะแล้วก็วันนี้ผมมี จากตอนที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการฟาร์มนอกรอบมาระดับหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ทหารผมปลดล็อกได้ถึง tier 2นะครับหรือว่าเป็นจากชาวนาแล้วก็มาจนถึง คนเหล่านี้นะครับที่ผมสามารถจ้างได้ส่วนที่เหลือเนี่ยครับผมก็นอกรอบได้ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็สามารถอัปเกรดเป็นทหารขั้นสูงได้ก็ไม่เยอะนะครับ10 กว่าคนนะครับในกองทัพแล้วทีนี้ก็ผมสามารถปลดล็อกชุดเกราะนะครับ tier 6ได้นะครับผมนะเกราะพวกนี้คือเกราะ tier 6นะครับที่ผม ฟาร์มแล้วก็ซื้อมาใส่เองนะครับแล้วก็ตอนเนี้ย กองกำลังผมนะครับ มีทั้งหมด160คนแล้วก็เลเวลผมพุ่งไปถึงเลเวล9นะครับตอนนี้มีเลเวล9แล้วก็อัพของประมาณนี้นะครับผมโอเควันนี้ผมมีเป้าหมายก็คือผมอยากได้ บ้านเป็นของตัวเองสักหลังหนึ่งนะครับก็ผมมีแหละในหัวตอนนี้ก็คือ หลังนี้นะครับคือตอนที่ผมนอกรอบเนี่ยมันมีเหตุการณ์ก็คือว่ามีโจรประมาณสัก 6-7 คนนะครับมาล้อมเมืองนี้เพราะว่าเมืองเนี่ยมันเพิ่งยึดได้นะครับเยอรมันมันเพิ่งยึดได้นั่นแหละแล้วทีเนี้ย คือเยอรมันเนี่ยมัน แยกกันไปนะครับแล้วทีเนี้ยโจรมันวิ่งมาด้วยกัน 4-5 ตัวนะครับ ผมอยู่ที่ กับโปแลนด์นะครับเป็นพันธมิตรกันแล้วก็ผมมีเขาเรียกว่ายังไงเนี่ยสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับตอนนี้ ดึงเข้ากองทัพโอเค สายสัมพันธ์ที่ดียังไงนะครับผมมีค่ามิตรกับเขาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ให้สังเกตเลยนี่ครับผมโปแลนด์นะครับผมช่วยเขายึดหมู่บ้านมั้งจากโจรนะครับคือโจร ที่เมืองเขาเนี่ยมันค่อนข้างชุมนะครับหมู่บ้านนะผมก็เลยไปตีช่วยนะครับแล้วก็ได้ค่าความ สัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างพุ่งขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับเยอรมันก็เหมือนกันโอเค เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าเฮียแกคงไม่ยึดรอนะ ชิบหายแล้ว ไอ้นี่มันมายึดรอว่ะเฮ้ย โอ้คือ เดี๋ยวขอเข้าสักหมู่บ้านก่อนได้ไหมตอนนี้เดี๋ยวเข้าเมืองก่อนนะครับเข้าบาร์เพราะว่าผมอยากยึดด้วยตัวเองนะและแบบไม่อยากให้แบบ เมืองอื่นเข้ามาแย่ง
5 minutes later.
โอเคเลิกยึดแล้วยังเลิกยึดแล้วยังขอยึดได้ไหมอ่ะ ฉันรู้ด้วยว่านายอยากจะยึดน่ะเพื่อน แต่กูขอเหอะ ไม่ได้อัปเกรดทหาร อุปกรณ์อ๋อแล้วก็บาเลต้านะครับพวกของกระทุ้งเมืองเนี่ยผมฟาร์มมาได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ไปลง arena เอยล่าสัตว์เอยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ของพวกนี้ก็เพิ่งซื้อมานะ ก็ได้หลายบาทหลายสตางค์นะครับ โอเคประมาณนี้ เร็วเข้าเพื่อนเร็วเร็วเร็วเออโอเค แล้วก็ โอ้ไอ้นี่มันยังอยู่เมืองนี่หว่าผมนึกว่ามันไม่อยู่นะครับ อ่ะบุกเลยแล้วกันศึกใหญ่ในวันนี้ Let's go ป้อมปราการไม่มีอะไรมากนะครับมีหอคอยธนูอยู่แค่4อัน ถือว่าได้อยู่ เอาละโซเจอร์ได้ทั้งหลาย ได้เวลาแล้ว120 264 vs 158เอาจริงๆนะตอนแรกอะผมกะว่าจะไม่ช่วยไอ้ กษัตริย์ปารีสนะครับว่าจะให้แกแบบลุยก่อนเพราะผมรู้ยังไงว่าต่อให้แกลุยแกก็แพ้แน่ๆเพราะผมเลยคิดว่าให้แกแพ้ก่อนเว้ยบุกฆ่าพวกแบบอยู่ข้างในก่อนแล้วแบบเราค่อยบุกที่หลังประมาณนี้ เพิ่งคิดออกเมื่อกี้นะครับเพิ่งคิดออกเมื่อกี้เลย สวยแน่ๆว่ะ โอเค ลุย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  ไปล็อกตัวไหนวะน่ะ สวยตาย โอ้โหระยะไม่ถึง โอเคช่างมันปล่อยให้ลูกน้องเราจัดการนะครับ ดูซิข้างล่างเป็นไง วิ่งเข้าปราสาทก่อนแล้วกันเดี๋ยวแม่งโดนยิง โอเคเหลี่ยมนี้ได้ ข้างบนมี เหมือนมันจะไม่เห็นเราอะนะ <laughs> โดนหนึ่ง โอ้หน้าไม้เรา reload โคตรช้าเลยอะจริงๆนะ โอ้ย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 โดนโดนโดน โดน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  โดนยิงโดนยิง เรียบร้อยนัดที่สอง ผมว่าเราไม่ต้องทำอะไรมากแล้วมั้งเนี่ย ยืนดูก็พอแล้วมั้ง <laughs> แล้วก็ลุ้นว่าเราจะได้หรือเปล่าบ้านหลังนี้ โอเคเหมือนเด็กๆพยายามขึ้นไปนะครับเหมือนข้างบนจะมี จริงๆด้วยเว้ย อืม อือหือ GG เนาะ โอเคเหลือ5ตัวและ5ตัวน่าจะ ตรงนี้ก็3แล้ว ตรงนี้3แล้วนะครับ ทหารที่มันอยู่ตรงนี้ อืม อืมอืม อืมชนะได้ไหมเร็วเพื่อนมาฟันเร็ว มาช่วยเพื่อนมึงสิรออะไรเนี่ยเออสวย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ ฝั่งนี้ไม่มี ฝั่งตรงข้ามแน่เลยเอาจริงด้วยนะครับ เรียบร้อย อาจไหมนี่สิ โอเคเราได้ของมา ได้ โอเคสวยนี่แหละ นี่ไง ในที่สุด โอเค แล้วก็ผมว่านะ การเงินของเราเนี่ยมันไม่ค่อยดีผมคิดว่า เราซื้อฟาร์มไหม ซื้อฟาร์มเป็นของตัวเองนะครับโรงเลื่อยไม้ก็ ราคา ต้องการไม้5แล้วครับแล้วก็ราคาจ่าย700เราซื้อแบบสำเร็จรูปดีไหมอ่ะ โอ้โห 20,000 เลยเหรอแพงจังอ่ะ เดี๋ยวเราซื้อเป็นแบบวัตถุดิบเนาะแล้วก็ไปแบบว่าสร้างเป็นของตัวเองดีกว่า ประมาณนี้ โอเค ของพวกนี้เราต้องซื้อด้วยไหมอ่ะ โอเคซื้อไว้หน่อยก็ดีนะครับ จะได้แบบเป็นโรงแบบเพาะสัตว์เลี้ยงสัตว์ประมาณนี้ ชุดเกราะใหม่ๆหน้าตาดีๆมีไหมเอ่ย อยากได้จังเลยอ่ะ แต่เสียดายตังค์ไม่มี ชึบตอนนี้นะครับภารกิจแรกของเราก็คือการหาปราสาทอยู่นะครับหรือว่าหาบ้านเป็นของตัวเองสำเร็จแล้วนะครับภารกิจต่อไปก็คือการหาคู่หูนะครับแล้วก็ ต้องรอเนาะ เดี๋ยวรอพักฟื้นกองทัพแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอาหมู่บ้านตรงนี้ก่อน Hello my friend โอเคกองทัพตึงๆคนตึงๆเอามาเลย ที่เหลือฉันให้นายนะ โอเคแล้วก็วิ่งเข้าบ้านตัวเองปุ๊บ แล้วก็ ให้ทหารหน่อย ทหารที่ผมจะให้นะครับก็เป็นทหาร กากๆหน่อยแล้วกัน อุตบาดเจ็บสาหัสเยอะมากเลยอะ โอเค โอ้โห หน่วยระยะประชิดแทบไม่มีเลยอะโอเคงั้นบริจาคทหารระยะประชิดหน่อยแล้วกันตอนนี้ โอเคเอาไป แล้วก็เอาไป ประมาณนี้ โอเคเข้าไปที่ผับ ดูซิว่าผับที่นี่มีข้อมูลเกี่ยวกับ เหล่าฮีโร่บ้างไหม ฮัลโหลครับสวัสดีพี่ชายผมขอเพลงใหม่หน่อย คลาสสิกเพลงนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่คลาสสิกที่สุดในแบบ <laughs> ทุกภาคอะ ไม่มีตาลุงนั่นเว้ย ตาลุงบอกข้อมูลที่แบบนั่นให้เราอะ แล้วพี่ชาย หน้าตาแปลกๆก็เราคุยได้ไหมเนี่ย คุยได้นะครับแต่คุยอะไรก็ไม่รู้ อ๋อนี่ไงแกอยู่นี่ สวัสดีครับขอข้อมูลฮีโร่หน่อยอาจารย์ตอนนี้เขาอยู่ที่เมืองหลวงของน่าจะเป็น มองโกปะ ไม่ก็อินเดียนะครับน่าจะมองโกแหละ จ่าย200อยู่จีนเลยเหรอ ไกลไปไหมอะ ตอนนี้หมอนี่อยู่ที่ LION เมืองหลวงของปารีสนะครับ แล้วก็มี OS ที่อยู่ใกล้เราตอนนี้โอเคมีฮีโร่อยู่2คนนะครับที่อยู่ใกล้เราก็มี เมืองหลวงของปารีสนะครับแล้วก็อยู่ที่ป้อมปราการเล็กของที่โรมันโอเคได้ข้อมูลแล้ว แต้มผมกับชาวอินเดีย ผมขึ้น พุ่งบ่อยมากเลยไม่รู้พอทำไมนะครับอยู่ๆก็พุ่งขึ้นซะงั้นเลย โอเคซื้อทหารก่อนแล้วก็เก็บเงินไว้หน่อยซื้อ คู่หูWelcome to the นี่ไงฮีโร่ สาย เอ้ยสายระยะประชิดด้วยเหรอ Hello my friend อ้าวติดเก้าอี้โอเค ไม่ฉันไม่ได้คุยกับนายเพื่อน สวัสดีครับ ไม่ได้คุยกับนายเพื่อนเราจะคุยกับชายคนนี้ Hello สวัสดีผมชื่อนนท์โอเคจะดูนนท์ โอเคแล้วก็ บ้านเกิดเมืองนอนของเขาเป็นชาวเยอรมนีนะครับประมาณนี้เนาะ ผมลองอ่านข้อมูลเขาดูไหมเผื่อทุกคนจะได้รู้ประวัติของฮีโร่แต่ละคนนะครับว่าพวกเขาเป็นมายังไงบ้างโอเคขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ
5 minutes later.
โอเคนะครับฮีโร่คนนี้เขาชื่อว่าเจฟฟรีย์นะครับ
ฉันชื่อว่าเจฟฟี่ โดยอาชีพของฉันเป็นแพทย์ ฉันเติบโตในเมืองใหญ่ไม่ไกลจากที่นี่ตั้งแต่อายุ 17 ปี ฉันรับข้าราชการทหารในฐานะแพทย์ แม้ว่าตอนนั้นฉัน จะไม่มีประสบการณ์ก็ตาม แต่อย่างที่คุณรู้ ในสงครามฉันเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วในการปฐมพยาบาลแพทย์ และแม้แต่การผ่าตัดฉันเกษียณมานานแล้วล่ะ และใช้ชีวิตอยู่กับบางสิ่ง นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันไม่รังเกียจที่จะเข้าร่วมกับคุณที่ได้รับผลตอบแทนที่ดี
อ๋อเจฟฟรีย์เขาเป็นแพทย์นะครับเขาเป็นเหมือนแพทย์สนามนะครับในสนามรบนั่นเองแต่ว่าเหมือนเขาจะเกษียณแล้วก็มาใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยแถวๆนี้นะครับโอเค โอเค คนนี้เป็นหมอ เอาละเราจ้างเจฟฟี่ได้กี่บาท เราจ้างได้ 4,000 แต่ 1 เดือนคุณจะเสียให้เขา 400 คุ้มค่า เอาละเจฟฟี่ได้เวลา Welcome to กองทัพนะ คู่หู โอเค ผมหาตะลุงคนที่หาทหารให้เราได้นะครับ ชวบโอเค แล้วก็เข้าเมืองเลย Let's go นี่ไง ยืนรอตรงนี้เลย <laughs> โอเค สวัสดีครับ ผมชื่อนนท์สวัสดีครับนนท์โอเค ขอดูข้อมูลของคุณหน่อย เขามีชื่อว่าโควิสนะครับ ไม่ใช่โควิดนะ โอเค โควิสนะครับ
ฉันชื่อว่าโควิส โดยอาชีพฉันเป็นนักกลยุทธ์วิธี ฉันเติบโตในเมืองใหญ่ไม่ไกลจากที่นี่ ฉันเป็นผู้บัญชาการ
อุ้ย
ที่เกษียณแล้ว ฉันเป็นผู้นำกองทัพทหารราบ ดังนั้นฉันจึง รอบรู้ในสถานการณ์การสู้รบ และสามารถตัดสินใจทาง ยุทธวิถีที่ถูกต้อง รอบรู้ในสถานการณ์การออกรบ และสามารถตัดสินใจทางกลยุทธ์วิธีที่ถูกต้องได้ การลาออกของฉันเป็นเพราะได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้ว่าฉันจะเอาตัวรอดได้ แต่ฉันก็ไม่สามารถทำหน้าที่นี้ต่อไปได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ตอนนี้ฉันว่างสำหรับข้อเสนอ
หมายถึงว่าตอนนี้เขากำลังว่างนะครับ เขาชื่อว่าโควิสนะครับโคนะครับโควิสนะครับเขาเป็นทหารผ่านศึกนะครับ เป็นผู้บัญชาการหน่วยกองทัพธนูนั่นเองนะครับ ก็ที่เขาลาออกมาเนี่ย เพราะว่าเขาบาดเจ็บสาหัส เพราะว่าก็เลยแบบไม่สามารถทำงานต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาล่ะท่านผู้พัน คุณต้องการเข้ากองทัพของผมไหม ฉันเข้าได้นะ แต่ราคา 5,000 นะ แล้วก็เสียเดือนหนึ่งก็ 500 จ่ายจ้ะ โอเค โอเค ตอนนี้ถือว่าเรียบร้อยเนาะ ไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้เรามีคู่หูแล้ว 2 คนนะครับ